สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีของเล่นแมคโดนัลล์นะ เป็นรถโทมิก้าเออนะช่วงนี้นะของแถมกับเซตแฮปปี้มีลของแมคโดนัลล์เขาจะเป็นโมเดลรถโทมิก้ามีสี่แบบครับทุกคนนะในสัปดาห์แรกก็จะเป็นรถดับเพลิงพร้อมสถานีดับเพลิงนะสัปดาห์ที่สองก็จะเป็นนี่ครับร้านแม็กกับมอเตอร์ไซค์ส่งของอ่านะครับสัปดาห์ที่สามจะเป็นรถซูซูกิจิมนี่กับสายก่อสร้างนะแล้วก็ week สุดท้ายนะครับก็จะเป็นรถตำรวจนะโตโยต้าคราวตำรวจพร้อมกับสถานีตำรวจโอ้โหไปจัดได้อยู่ในเซตแฮปปี้วันนี้พี่กิตได้มาของ week สองนี่จะเป็นเซตนี้ครับทุกคนนะเป็นเซตของร้านแม็กพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ส่งของนะมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารครับทุกคนนี่นะเป็นห่อแบบนี้นะครับทุกคนก็บอก Exclusive Sticker นะมีสติกเกอร์แล้วก็เป็นวิธีการเล่นนะน่าจะดึงถอยหลังหรือว่าเข็นไปข้างหน้าในส่วนของร้านแม็กก็เอามาประกอบกันนะแกะดูกันเลยครับทุกคนเออมันจะเป็นยังไงนะเออเดี๋ยววันหลังจะจัดของสัปดาห์อื่นออกมาให้ดูกันด้วยอ่าตรงนี้นะจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนนะครับอุ้ยนะนี่เป็นแบบนี้นะ อ่าจะเป็นรถแบบนี้นั่นเองทุกคน โอ้โหนี่จะมีตัวรถมาให้ นะนี่อันนี้ก็ต้องไป ติดสติกเกอร์ก่อนแน่ๆทุกคนนะนี่ครับรายละเอียด นี่สติกเกอร์ต่างๆที่ต้องไปติดรถนะในส่วนของอันนี้ก็น่าจะเป็นฐานของร้านแม็กนะครับทุกคนนี่เป็นแผ่นแบบนี้นะแล้วก็เป็นโลโก้ร้านแม็กเลยใหญ่ๆแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่กิตจะติดสติกเกอร์แล้วประกอบมาให้ดูครับทุกคนครับ อ่าประกอบเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนอ่านะครับอันนี้มาดูในส่วนของร้านแม็กก็จะมีฐานนะครับถอดออกได้นะจะมีส่วนของแง่งๆนะนะครับเนี่ยแง่งแบบนี้น่าจะเอาไว้ประกอบกับเซตอื่นนะเอามาต่อกันเป็นฐานยาวๆนะเป็นเซตอื่นนะอันนี้จะเป็นนี่เป็นร้านแม็กนะครับมีสติกเกอร์ติด นะลูกค้ามาซื้อแมคโดนัลล์แล้วก็โลโก้แม็กด้านบนครับทุกคนนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่านะครับแล้วก็มันก็จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ ส่งอาหารนะครับนี่ครับมอเตอร์ไซค์นี่ครับมีหลังคาให้ด้วยนะข้างหน้าเนี่ยกระจกใสนะติดสติกเกอร์ ไฟเรียบร้อยนะครับล้อหมุนได้ครับนี่ล้อหน้านะ นะครับนะนี่ล้อหลังนี่ติดสติกเกอร์นะครับเป็นแบบสามล้อมอเตอร์ไซค์สามล้อ ครับที่นั่งคนขับตรงนี้นะครับด้านหลังก็จะติดสติกเกอร์นะครับรูปแมคโดนัลล์นะตรงนี้ก็ แม็กเดลิเวอรี่นะครับนี่ครับ นะครับแจมเลยนะเดี๋ยวเก็บเซตอื่นมา รีวิวให้ดูกันใครชอบไปจัดกันได้นะเออของเล่นแมคโดนัลล์แถมมากับเซตแฮปปี้มีลนะครับเซตรถโทมิก้าเสริมสร้างจินตนาการนะเออได้มีการถอดประกอบด้วยแน่เข้าท่าเลยทีเดียวไปจัดกันได้นะครับอยู่ในเซตแฮปปี้มีลครับทุกคนเดี๋ยววันหลังพี่กิตนะไปจัดเซตอื่นมารีวิวให้ชมกันครับ เดี๋ยววันหลังคงได้จัดเซตอื่นนะครับมารีวิวให้ชมกันครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ